สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี ไก่ของผมเองนะครับผมเออก็คือแบบสวยพอสมควรเลยนะอ่าซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับผมเออก็คือกล่องกาชาการันตีเนี่ยคือผมจะได้แล้วนะทุกคนดูดิอีกแค่ครั้งเดียวนะเออแต่ว่า สิบสี่ ครั้งที่ผ่านมาผมไม่ได้อัดคลิปนะเออก็คือได้เกียร์มาตามนี้เลยนะทุกคน ก็ได้มาล่มหนึ่งชิ้นนะผมคือเหตุผลที่ผมไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าผมสุ่มแบบทีละสองร้อย ruby อ่ะทุกคนอ่ะช่องกลางก็ได้อีกสองชิ้นนะก็เป็นโล่กับกางเกงซึ่งค่อนข้างสวยนะผมผมต้องผมต้องขออภัยอีกทีนะผมที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่า คือแบบบางทีผมก็เล่นแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยก็ก็เล่นไปแล้วก็ก็ไม่ได้อัดแล้วก็แบบสุ่มทีละสองร้อย สองร้อยบางทีก็สุ่มสี่ร้อยบ้างอะไรเงี้ยคือก็ก็เลยแบบเออไม่ได้อัดนะทุกคนผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเออแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัดเพราะว่าผมจะสุ่มอีกสองร้อย ruby แล้วเอากล่องการันตีนะเออก็สรุปว่าสิบสี่รอบผมได้มาทั้งหมดหลายชิ้นอยู่นะทุกคนอ่ะโอเคแล้วก็นี่แพ็คเออแปดสิบเก้าบาทผมได้อามานะทุกคนเออคือไม่น่าเชื่อเลยนะคือปกติของผมเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดแพ็คนี้นะ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้กล่องข้าวอ่ะทุกคนคือผมเปิดจนแบบ เห็นแต่หน้ากล่องข้าวอ่ะเออเอาจนเอาแบบเห็นจนเห็นกล่องข้าวจนเบื่อนะ <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะได้เอามาแล้วก็ quest ก็เหลืออีกสามร้อย ruby นะเออก็ ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะเออคือขาดอีกแค่ครั้งเดียวนะครับผมจะได้กล่องการันตี หกถึงเจ็ด ดาวนะหวังว่าจะได้เจ็ดดาวนะครับผมเออ <laughs> ก็ไม่รู้นะอ่ะก่อนอื่นก็ขอขอมาสุ่มตู้นี้ก่อนนะตู้นี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนก็น่าจะหมด อืมภายในวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะก็กดไปเลย ก็ขอยกเลิกสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> เป็นสูตรนะสูตรแห่งความเกลือทุกคนเอออย่าทำตามนะมันจะเกลือ อ่ะมาดูว่าจะได้อะไรไหม มาสองร้อย ruby อาจจะมีลุ้นนะโอ้โหไม่ได้นะครับผมอ่ะ ชิ้นแรกเป็นห้าดาวชิ้นที่สองก็ยังเป็นห้าดาวนะครับผมมา ก็จะได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเออสองร้อยไม่ได้ก็ขอการันตีให้ได้เจ็ดดาวแล้วกัน <laughs> หวังว่านะเออไม่ใช่ว่าได้หกดาวมานี่เซ็งเลยนะเออ คือแบบตอนนี้เจ็ดดาวก็มีสามชิ้นแล้วนะทุกคนก็เป็นล่มหนึ่งโล่หนึ่งแล้วก็กางเกงหนึ่งโอ้โหไม่ได้จริงๆทุกคน โอ้โหได้หกดาวแบบ เงาง่อยมากเลย <laughs> โอ้โหหกดาวแบบกิ๊กก๊อกมากเลยนะ โอเคมีแต้มหนึ่งร้อยพอดีนะทุกคนมา ก็ผมน่าจะเปิดแค่สองสามพัน ruby นะทุกคนสำหรับเออเดือนนี้นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็คือแบบผมปั้นมาตั้งแต่ป้ายเหลืองอะทุกคนป้ายเหลืองแบบกากๆเออโหรอบนี้เปิดได้ดีมากเลยนะคือผมปั้นตั้งแต่ป้ายเหลืองแบบน้อยๆอะไก่น้อยอะเออแล้วก็สะสม ruby เรื่อยๆแล้วก็สุ่มกาชาเรื่อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะผมเออถึงวินาทีแห่ง ความยากลำบาก <laughs> ก็คือว่าถ้าเกิดได้หกดาวนี่ก็คือเกลือเลยนะ มา คือขอเป็นเจ็ดดาวอะไรก็ได้นะผมอะไรก็ได้เลยนะคือได้ดังโงะผมก็ดีใจนะทุกคนอะไรก็ได้เลยขอเป็นเจ็ดดาว โอ้โหไม่รู้จะดีใจยังไงแล้วทุกคน มันได้ล่มอ่ะ คือไอดีหลักของผมสุ่มไปเกือบ แปดพัน ได้ล่มสองชิ้น ไอดีนี้สุ่มไปแค่ สามพัน รูบี้แค่นั้นแหละทุกคน ได้ล่มสองชิ้น ได้โล่หนึ่งชิ้น ซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ตัวอะไรดีเนี่ย ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าโยมิก็ใส่ให้แล้วไง เออ ก็ไม่มีตัวอะไรใส่ อืม เออ ตัวอะไรดี อาม่าไหม เออ อาม่าดีกว่านะ คือมันไม่ตรงสายนะ คือ คือไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้ล่มอ่ะทุกคน คือ คือมันควรที่จะได้หกดาวไม่ใช่หรอกล่องเนี้ย <laughs> คือปกติก็เห็นได้หกดาวกันเยอะนะ โอ้โห คือแบบ Amazing มากเลยทุกคน นี่แหละพลังแห่งไอดีไก่นะ เออ ก็เพิ่งปั้นมาไม่กี่วันนะครับผม เออ ก็ตอนนี้เยเลเวลยูแล้วนะ ง้อ ตอนนี้เกียร์ก็เริ่มสวยแล้วทุกคน เออ แบบเจ็ดดาวสี่ชิ้นแล้วนะ ก็น่าจะมีประมาณนี่แหละครับเนาะสำหรับ เออ ไอดีไก่ของผมนะ ก็ผมน่าจะเล่น เออ อีกสักพักแหละ เพราะว่าปั้นมามันก็เริ่มมีของเริ่มสนุกแล้วไง แสงมืดก็มีสองตัวเริ่มสวยเลยเว้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ